สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องแอแอนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิว พ่อซื้อซัมซุง A5 A52 5G นะคะเป็นซัมซุงนะคะ เราจะมาเปิดดูกันนะคะเริ่มเลย เพราะว่าตอนนี้นะคะ เรากำลังรีบนะคะ ไม่ได้รีบสิ เออ นั่นแหละช่างมันเถอะ นี่นะคะ หน้ากล่องต้องจะเป็นอย่างนี้นะเริ่มแกะกันเลย เป็น Samsung A52 G 5G นะคะถ้าใครอยากไปซื้อก็อันนี้ได้นะมีตามบอกนะคะ แกะดีคือเพิ่งไปซื้อมาเลยนะเพิ่งไปซื้อมาเลยเออเห็นปะ เพิ่ง คือไปตอน6 โมงตอนเนี้ย เป็นเวลา3 ทุ่ม
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งเออสองทุ่มครึ่งไม่ใช่สองทุ่มครึ่ง อะมา สองทุ่มครึ่งกว่าๆนั่นแหละ เอาเครื่องออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพวกแบบสายชาร์จ สายชาร์จก็จะมีเต้าแล้วก็พวกแบบ สายชาร์จอะไรพวกนี้นะคะ อยู่ในนี้หมดไม่มีอะไรเลยอยู่ข้างในมีแค่สายชาร์จมีแค่อันนี้นะคะ มีของแถมอีกนะแล้วก็มาดูอันนี้นะคะ มันจะมีอันนี้อยู่เขาบอกนะมาดูกัน มันลึกลับมาก อ่ะ อันนี้จะมีเข็ม เขาบอกให้เปิดตรงนี้ไม่รู้มีอะไร เป็นเคส มันเป็นเคสสำหรับอันนี้ นี่เคสสวยอ่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องดูมันหรอกค่ะ <laughs> ไปอะไรไม่รู้นะคะ เก็บไปเลยอันนี้ แต่เคสเราไม่เก็บนะคะ ต้องวางให้ถูกด้วยนะ เพราะกล่องมันสวยมากพูดเลย เราชอบกล่อง แล้วหนูชอบกล่องน้องมากอะน้องแบบสวยมาก อ่ะมาดูอันนี้คือเคสนะ เราเอามาก่อน แล้วก็มาดูเจ้าเครื่องกันดูเคสด้วย เคสมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ กล้องน้องมันเป็นอย่างนี้นะอ่ะ มาดูเจ้าเครื่องกันค่ะอ่ะเริ่มเลย เขาน่าจะแกะกัน หนูขอโทษค่ะ อันนี้เขาบอกติดฟิล์มเรียบร้อย คือติดฟิล์มแล้วนะคะ หนูขอโทษนะหนูไม่ได้ตั้งใจทำไงดี มันไม่ออกอ่ะ เออ ต้องได้อย่างนี้นะคะ เฮ้ย อันนี้ก็เก็บไปดิ มีที่เช็ดไหม ช่างมันเถอะ เช็ดตรงนี้ก็ได้ เออยังสะอาดอยู่ เออ ได้อยู่ได้อยู่ เออ เรามา นี่คือหลัง อันนี้คือกล้องหลังนะ ฝุ่นมันเยอะอะ นี่คือด้านหลัง นี่คือด้านหน้า ด้านหน้าน้องสวยมาก เรามาเปิดกันดูดีกว่า โอ้ ย้อนแสง <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่ม สองทุ่มสามสิบหกแล้ว เอามา เปิดดูกัน น้องเป็นอย่างนี้นะคะ ย้อนแสงอีกแล้ว น้องเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ากล้องน้องจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย สวยมาก ทุกคนกล้องชัด กล้องชัดมาก ขนาดกล้องหน้า โอ้โห อันนี้สวยกว่า สวยมาก กล้องหลัง แต่กล้องหลังสวยกว่า กล้องหลังสวยกว่าด้านหน้า นี่นะท่านผู้ชม นี่คือท่านผู้ชม นี่คือตอนนี้เรากำลังถ่ายเห็นป่ะ นี่คือเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ นะ เฮ้ย กล้องสวยมากดูวิดีโอดิ อุ้ยหน้าเนียนกริบเลย อื่นๆ อันนี้ถ้าใครไม่รู้นะคะว่ามันใช้ยังไงนะคะ เวลานี่เราก็กดออกกันตรงนี้ เวลาเราจะ เคลียร์ให้มันหมดก็กดตรงนี้ แล้วก็เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น ก็อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไอ้ปุ่มนี้สมมุตินะ เรากดอันนี้ เราจะย้อนกลับก็กดตรงนี้ เรียบร้อย แล้วเราก็ ในพวกนี้ เอ้ย ดีนะ เฮ้ย มันดีมากเลยอ่ะ ชิดๆ เวลาได้มาใหม่เราก็จะดูแลมันดีมาก อันนี้คือเราจับได้แล้วนะ นี่คือสวยมาก แล้วคือมันหนามากเลยค่ะทุกคน หนาเติกเลย พ่อไม่เคยใช้แบบหนาๆอะไรประมาณนี้นะคะ คือพ่อใส่ซิมไปแค่ซิมเดียวนะคะ พอไม่ คือแบบ มันใส่ซิมได้แค่ซิมเดียว ใช่ไหม ใส่ซิมได้แค่ซิมเดียวนะคะ อ่ะ ได้แล้ว มาดูของแถมกันค่ะ อันนี้เก็บไปเลย อันนี้เราก็จะมาตั้งโชว์ ตั้งไว้ตรงนี้นะ ไว้ตรงนี้ อ่ะ ไม่เห็น มันต้องไว้ตรงนี้แหละ ช่างเถอะ นี่ก็กรอบ มาดู ในถุงนี้กันเลยค่ะ ถุงนี้นะคะเป็นซัมซุง ของซัมซุง ไปดูกัน มาดูข้างในกัน Power bank คือแบบ อันนี้เราเคยซื้อมาของปลอม อันนี้ของจริง อันนี้เก็บไว้ก่อน โห อันนี้ก็เก็บไว้ เรามาดู power bank กันก่อนดีกว่าค่ะ มา อันนี้นะคะเป็น power bank ที่ หนูเคยเห็นมาก่อน เอามาแกะกัน หนูขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจจะแกะดูเฉยๆนะ แกะไงอะ แกะตรงไหนอะทุกคน อ๋อนี่ เฮ้ยเราก็โง่อยู่ตั้งนานเนาะ <laughs> เราก็โง่อยู่ตั้งนานเลย แกะยังไงแกะไง โอ้ my god ไม่มีแล้ว อันนี้คือมาแบบพร้อมสาย จับแล้วนะ อุ้ยหนักอึ่งเลยป้าต้องจับดิ
อืม
ของแท้ปะ
ของแท้
โหหนักคือหนักแบบหนักมากอะโหเป็นกิโลกิโลเลยมั้งเนี่ย power bank เนี้ย นี่เขาจะมีลายนกให้ด้วย เนี่ยเป็นลายแบบอย่างเงี้ยค่ะทุกคน นี่ ค่ะ เขาจะมีพร้อมสายชาร์จให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเราอันนี้เอาไว้เสียบกับ ใช่ปะ ไม่ เออใช่ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว ไม่ใช่สิ อันนี้เสียบกับอะไรอ่ะ
Samsung Galaxy A5 ของปี 2021 นี้ มีมาให้เลือก
มันคืออะไรอ่ะเขาจะมาพร้อมสายชาร์จนะ อ๋อ นี้เหรอ อ๋อเราสามารถใส่ตรงนี้ก็ได้
มาพร้อมกับจอขนาด
นี่ก็ได้ โอ้อย่างนี้แล้วก็ใส่อย่างนี้ก็ได้ใช่ปะ ใส่ได้หมดเลย เฮ้ยใส่ได้หมดเลยเออจริงๆเราก็จะชอบใส่แบบพวกสายและพวกนี้กันเยอะต่างๆนะคะ ของแท้ ไม่เคยเห็นของแท้มาเลย
5 นิ้ว ซึ่งจอ iPhone เจาะรูตรงกลางจอ ด้วยรูขนาดเล็กที่ 7.4 มิลลิเมตร
เก็บ คือแบบถ้าใครอยากได้นะคะ ต้องไปซื้อ Samsung A52 A52 5G นะคะ ถ้าใครอยากได้นะ ต้องไปซื้อเลยนะ ทุกคนจะได้ ทุกคนก็จะได้พวกของแถมเต็มเลย นี่นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เทเดน คืออะไรไม่รู้ มันเป็นเกมอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นเกมอ่ะ แต่เราไม่มีที่ใส่ แล้วไม่เลือกมาทำไมอ่ะ เป็นของอันนี้อีกแล้ว เนี่ย มาเปิดดูกัน แล้วก็ แกะยากจังเนาะ แกะไงอ่ะ โหโมโหละ แกะไง โอ้ ฝั่งนี้ก็ได้ เออ กว่าจะแกะได้เนาะ Oh my god เขาจะเอามาเพื่ออะไรอ่ะ เราไม่มีอะไรเล่นอ่ะ ฟ้า เราไม่มีไอ้ที่เสียบอ่ะ เอามาเพื่อ
เอาให้หมดเลย
เอามาเพื่ออะไรให้ใส่เงี้ยเหรอ
ไหนดูที่
อันนี้มันเป็นเกม เอาไว้เล่นเกม เฮ้ย อันนี้เหรอ ใช่ปะ
ใส่ได้
ใส่ได้เหรอ
เก็บไว้ก่อน
ทุกคน มันยืดหดได้ด้วย เอาแสดงว่าอันนี้ก็ใส่ได้
เดี๋ยวมันลอยเดี๋ยวมันลอยปล่อยไว้ก่อน
อ๋อ อันนี้ก็ไว้เล่นเกม อ่ะ รู้แล้ว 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 อ่ะ อันนี้ใส่ อันนี้ก็จะเป็น อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ช่างมันเถอะ ว่าเขาก็เรียกตามภาษาก็ที่เขาชอบ ที่เขาพูดกันได้นะคะ เฮ้ย มีแต่สายเต้าอ่ะ เต้าไปไหน เต้า เออ มีแต่เต้า เต้า เต้า อันนี้คือเต้านะคะ มีหูฟังด้วยอ่ะ เฮ้ย เขาแถมมาแบบ แต่อันนี้คือเราใช้ไม่ได้นะ หูตรงเนี้ยมันใหญ่เราใช้ไม่ได้ ใส่ไง เดี๋ยว โอเค น่าจะใช่นะ ไม่อุ่น ใส่ไง เดี๋ยว อ๋อนี่ โอ๊ย เราก็งออีกแล้วอะ อะไรก็ไม่รู้ คือ มันเก็บยากจัง อันนี้เขาจะเป็นสายชาร์จอีกแล้วนะคะ งานที่หนูชอบมากที่สุดคืออันนี้ มันจะยืดอย่างนี้โหย ยืดได้แบบ โอ้โห ใส่ได้ใส่ได้จำได้ว่ายังไงก็ต้องใส่ได้ เป็นของตัวเองไม่ใช่ไม่ใช่ ของพ่อของพ่อ แล้วก็มีของแถมอีกของแถมหนึ่งทุกคนเห็นเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่าทุกคนเห็นเปล่าอยู่ไหนอยู่ไหนของแถมอ่ะ ของแถมอีกชิ้นหนึ่งอ่ะมันอยู่ไหนอยู่ไหน หาดิหาดิอยู่ไหน อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ เก็บก่อน ทุกคนหานะมันอยู่ไหน ของ อันนี้ก็เก็บทิ้งมันนะเนาะ
อืม
นี่คือ นี่ก็ใส่ ทุกคนหานะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันมีอีกอันหนึ่ง อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ เห็นเปล่า ว่า คืออะไรวะ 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 มันคือ
ฮะ
จะให้ซักเสื้อให้อ่ะ
ตกใจหมดเลย แป๊บนึงนะขอไปฉี่ก่อน แล้วก็มาฉี่เสร็จแล้วนะคะอ่ะ อันนี้คือลำโพงนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสีดำใช่ไหม
อืม
เพราะว่าโทรศัพท์สีดำ ลำโพงก็ต้องสีดำ อ่ะ มาเก็บกัน เราจะทนุถนอมมันมากที่สุดในโลก เพราะเรากลัวลำโพงมัน อันนี้เราไม่โง่เปล่า เราโง่เปล่า เอาแล้ว เราโง่อีกแล้ว ทุกคนโง่อีกแล้ว อ๋อ โห เราโง่อีกแล้ว ใหญ่มาก ตอนนี้เราอะซื้อนาฬิกา2เครื่อง ซื้อโทรศัพท์ ตอนนั้นซื้อมาอีก1เครื่อง แล้วก็ซื้ออันนี้มาอีก1เครื่อง โอ้ จะบ้าใจ ก้นสวยมาก เราจะทนุถนอมมันอย่าง สุดล้ำเลย อันนี้คือใส่ชาร์จนะ โอ้ทุกคน มันแบบ มันใหญ่มาก ใส่ไป เราไม่เกี่ยว เราไม่ชอบ ว้าว ดูดิ ทุกคน Oh my god สวยมาก ตรงนี้น้องจะเป็นแบบ สีออกแบบไอเนี้ยเป็นแบบเงินเงินน่ะ ตรงนี้เขาจะมีปุ่มเป็นสีทอง อันนี้เขาน่าจะให้ใส่แบบนี้ป่ะ เออ เราก็คิดถูกนะเนี่ย นี่ เพราะว่าเราเคยมีแบบนี้นะคะ เพราะว่าบ้านยายมีอยู่1เครื่อง มันไม่ใช่แบบนี้นะ มันจะเป็นแบบวิทยุใหญ่ๆอ่ะ อันใหญ่เลย ก็คือใส่ลงไปได้ อย่างนี้ แต่ทำไมมัน นี่ไม่ได้
ไม่ใส่เดี๋ยวพัง
ใส่ที่ใส่ด้วย ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นปุ่มแบบ ไปต่อไปต่อ อันนี้ไปต่ออันนี้กลับ แล้วก็อันนี้ คืออะไรไม่รู้ อันนี้น่าจะปุ่มเปิดนะ อันนี้ก็เป็นปุ่มอะไรไม่รู้ แต่หนูพูดเลยนะว่า คุณภาพเขาดีแน่นอน พูดเลยไม่เจ๊ง แต่รับประกันแล้วนะคะ อันนี้ Oh my god, look at her boy. เขาบอกได้หมดเลย เขาบอกเชื่อมต่อได้หมดเลย ทั้ง iPad คอมพิวเตอร์ มือถือ แล้วก็ ไม่ใช่ดิ คอมพิวเตอร์แบบที่มันเป็นหน้าจอไม่ได้เป็นแบบพิมพ์อยู่ในตัว แล้วก็iPad แล้วก็โทรศัพท์ แล้วก็ คอมพิวเตอร์ที่มันมีพิมพ์อ่ะ แล้วก็ โทรศัพท์เครื่องเล็ก แล้วก็พวกเล่นเกมที่มันเล่นเกม แล้วก็ที่มัน
พี่บูมงง
เล่นเกมแบบ
เงินอะไรอ่ะ
ไอ้นี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบที่มันเป็นแบบเนี้ย แล้วก็ตืดๆๆๆนี้นะคะ ถ้าใครอยากซื้อ Samsung
500อ๋อที่แรกมา
Samsung A52 5G นะคะ ก็ไปสั่ง ไปซื้อกันได้นะคะ อ่ะ ทุกคนอยากได้ก็ไปซื้อกันเลยนะนี่ และหนูรีวิวไว้ด้วยนะคะว่ากล้องสวยมากเลยนะคะ ด้านหน้าและด้านหลังด้วยนะคะ แค่นี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย